เลี้ยงแคคตัสไม่ออกดอกจะทำยังไงดีนะคะ วันนี้นกมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือว่าเราก็ควรที่จะเลือกสายพันธุ์แคคตัสที่ออกดอกได้ง่ายมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่านั่นหมายความว่าเราจะได้เห็นดอกเร็วค่ะ ไม่ใช่แคคตัสทุกสายพันธุ์ที่จะออกดอกได้เร็วนะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยจะใช้เวลาปีกว่า สอง ปีก็สามารถให้ดอกได้ แต่ในบางสายพันธุ์ ห้า ปี สิบ ปีถึงจะให้ดอกค่ะ สายพันธุ์ที่ให้ดอกง่ายต้นแรกที่นกอยากจะแนะนำนี่เลยค่ะ แอสโตไฟตัมนะคะ สามารถให้ดอกได้ตั้งแต่ปีครึ่งขึ้นไปนะคะ ก็เริ่มให้ดอกแล้วนะคะ แอสโตไฟตัมจะออกดอกได้ดีในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนค่ะ สายพันธุ์ต่อมา นี่คือแมมชูแมนนะคะ สายพันธุ์นี้ก็สามารถให้ดอกได้ตั้งแต่อายุราวๆ หนึ่งปีครึ่งนะคะ ก็จะเริ่มให้ดอกแล้วก็ดอกเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะคะ อีกทั้งการให้ดอกดอกเขาเนี่ยจะบานทน บานนานนะคะ สี่ถึงห้า วันถึงจะเหี่ยวไปค่ะ ออกดอกได้ดีในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนค่ะ สายพันธุ์ต่อมา ยิมโนคาไลเซียมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เริ่มให้ดอกตั้งแต่อายุได้ปีกว่าๆหรือว่า สอง ปีค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่นกเชื่อว่าหลายๆคนที่เลี้ยงแคคตัสเนี่ยจะต้องมีสายพันธุ์นี้นะคะ ดอกบานทนแล้วก็บานนานนะคะ บานได้ถึง เจ็ด วันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะออกดอกได้ดีในช่วงนี้แหละค่ะ ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนนะคะ สายพันธุ์ต่อมาโลบิเวียค่ะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกได้สวยนะคะ อายุราวๆ ถ้าชำหน่อเนี่ยปีหนึ่งก็สามารถให้ดอกได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้เมล็ดเนี่ย สอง ปีถึง สอง ปีครึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งดอกของเขาเนี่ยมีให้เลือกเฉดสีเยอะแยะมากมายที่เราจะสะสมด้วยนะคะ แต่ว่าดอกจะบานแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ สายพันธุ์ต่อมา แมมขนนกเหลือง วันนี้ต้นที่ให้ดอกขาวเนี่ยบานนะคะ นกก็เลยเลือกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ดอกเนี่ยจะเริ่มออกตั้งแต่อายุได้ปีกว่าๆเนี่ยก็เริ่มให้ดอกแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เขาออกดอกได้บ่อย แล้วก็ออกดอกได้เร็วก็คือ ให้เขาได้รับแสงแดดยาวๆ ห้าถึงแปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามสามารถคอมเมนต์ถามนกลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะ